Land Rover Defender นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Thule Motion XT XXL นะครับ ตัวนี้ใบใหญ่สุดนะครับ อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อนพอติดคานขวางเรียบร้อยแล้วค่อยกล่องไปวางบนคานขวางทีนะครับ ตัวนี้ตัวกล่องเต็มหลังคาเปิดได้2ด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวกล่องเป็น Black Glossy มันเงานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ Land Rover Defender นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ